ถ้าวันหนึ่ง คุณต้องเลือก ระหว่างชีวิตตัวเองกับคำสาปของแม่ คุณจะกล้าทิ้งเธอลงแม่น้ำไหม เสียงเรียกเบาๆจากใต้น้ำ ชื่อของเขายังถูกกระซิบซ้ำ แม่น้ำที่ไม่มีใครกลับขึ้นมาได้ และความลับที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของแม่กำลังจะถูกเปิดเผยคืนนี้ แม่ยืนอยู่ริมฝั่งน้ำ สายลมพัดเย็นแต่ใจกลับร้อน เสียงคลื่นกระทบหินดังเบาๆเหมือนเสียงสะอื้น ลูกชายยืนข้างหลังมือกำแน่น เหงื่อไหลตามขมับแม้แดดจะอ่อน กลิ่นคาวน้ำลอยขึ้นแต่จมูก แม่อย่าโกรธผมนะ เสียงแผ่วเหมือนจะหายไปกับลม แม่หันมาช้าๆแววตาอ่อนโยนแต่เศร้า ริมฝีปากแม่สั่นเหมือนอยากพูดอะไร แต่ไม่มีเสียงใดออกมา เพียงมือที่ยื่นมาแตะปลายแขนของลูก น้ำเย็นเฉียบไหลกระทบปลายเท้า ปลายนิ้วแม่สั่นเมื่อสัมผัส ลูกมองลงไปในน้ำที่ขุ่นมัว แสงสะท้อนจากผิวน้ำสั่นไหวเหมือนภาพฝัน หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ในอกมีทั้งความกลัวและบางอย่างที่ไม่อยากยอมรับ เสียงนกกรีดร้องจากไกลๆ เหมือนเตือนหรือสาปแช่ง เขาก้าวเข้าหนึ่งก้าว แม่ถอยหลังครึ่งก้าว มือแม่ยังจับแขนแน่น ดวงตาแม่ไม่หลบ มีเพียงแววแปลกประหลาดที่ลูกไม่เข้าใจ เขาเผลอสะบัดมือออก แม่เซไปเล็กน้อย ปลายเท้าแตะขอบหินลื่น เสียงน้ำแตกกระจาย เงาของแม่หายไปในชั่ววินาทีเดียว หัวใจเขาแทบหยุดเต้น กลิ่นดินเปียกแรงขึ้น เสียงน้ำไหลกลบทุกอย่าง เขาก้มมองไม่เห็นแม้ฟองอากาศ แต่ในความเงียบ มีเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากใต้ผิวน้ำ เสียงที่เขาเคยได้ยินตั้งแต่เด็ก เรียกชื่อเขาอย่างช้าๆ มือของใครบางคนแตะข้อเท้า เย็นและหนัก เขาขยับไม่ออก ดวงตาเบิกกว้างมองลงไปในน้ำอีกครั้ง เงาหน้าแม่อยู่ตรงนั้น รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นใต้ผิวน้ำ เขาอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงในหัวดังอื้ออึง แต่ขาขยับไม่ได้ มือเย็นนั้นยังจับแน่น เหมือนแรงจากใต้น้ำดึงเขาลงทีละนิด น้ำกระเซ็นเข้าใบหน้า กลิ่นคาวเหล็กแทรกเข้าจมูก เขาพยายามก้มลงอีกครั้ง เงาแม่ยังอยู่ตรงนั้น แต่ครั้งนี้แม่ลืมตา แววตานั้นนิ่งเย็นชา แต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เขาไม่กล้าคิด แม่เสียงหลุดออกมาเบาๆ คำเดียวแต่สะท้อนกลับเป็นพันเสียงในใจ ริมฝีปากแม่ขยับช้าๆ เหมือนพูดคำบางคำที่เขาฟังไม่ชัด ฟ้าเริ่มมืด เมฆดำปกคลุมเหนือแม่น้ำ เสียงลมแรงพัดจนใบไม้ปลิวว่อน น้ำเริ่มไหวแรงขึ้น เขาก้าวถอยหลังแต่แรงดึงกลับมากขึ้น ข้อเท้าเจ็บเหมือนมีบางอย่างกัดไว้ เขาร้องแต่เสียงถูกกลืนในเสียงคลื่น สายตาเบลอ เขาเห็นภาพบางอย่างซ้อนขึ้นในหัว ภาพแม่ยิ้มตอนเขายังเด็ก ภาพแม่อุ้มเขาไว้ในอ้อมแขน ภาพแม่ร้องไห้ในคืนที่เขาตะโกนใส่ แม่ให้อภัย เสียงนั้นดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม แต่ไม่รู้มาจากไหน จากน้ำหรือจากใจเขาเอง น้ำเย็นลามขึ้นถึงเข่า ผิวกายสั่นสะท้าน เขาพยายามดึงขาออกแต่ไม่ไหว เหมือนทั้งร่างถูกตรึงไว้ด้วยความรู้สึกผิด สายฟ้าฟาดลงกลางน้ำ แสงวาบส่องให้เห็นบางสิ่งใต้ผิวน้ำ ร่างผู้หญิง ผมยาวลอยพลิ้วเหมือนสายสาหร่าย ตาเปิดกว้างจ้องตรงมาที่เขา เขาสะดุ้งสุดตัว น้ำกระเด็นเข้าปากขมเฟือน หายใจไม่ทันมือไขว่คว้าอากาศ แต่สิ่งที่คว้าได้กลับเป็น เส้นผม ผมเย็นและหนืดพันรอบนิ้ว เขาดึงออกสุดแรง แต่ยิ่งดึงยิ่งรัดแน่น ร่างเขาเสียหลักล้มลงครึ่งตัวในน้ำ เสียงคลื่นซัดเข้าหูกลบทุกอย่าง แต่ในความมืดนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะแผ่วเบาเหมือนมาจากทุกทิศทาง เขาหันซ้าย ขวา ไม่มีใคร แม่น้ำว่างเปล่า แต่เงาหน้าแม่ยังคงอยู่ในน้ำ ยิ้ม และค่อยๆเกื้อมมือขึ้นมาจากความลึก เขาหายใจถี่หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มือที่เย็นเฉียบค่อยๆลากผ่านขา ขึ้นมาถึงสะโพก แล้วหยุดอยู่ตรงหน้าอก เขาเผลอพูดออกมาอีกครั้ง แม่ผมขอโทษ แสงวาบอีกครั้งสะท้อนบนผิวน้ำ แต่คราวนี้ไม่มีเงาแม่ มีเพียงเงาของเขาเอง ที่บิดเบี้ยวเหมือนกำลังจมลงไปช้าๆ เสียงหัวใจเต้นถี่จนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ร่างเขาสั่นไม่รู้เพราะกลัวหรือเพราะความเย็นของน้ำ สายตาพร่ามัวมองเห็นเพียงความมืดคลืบคลานรอบตัว ขาเริ่มอ่อนแรง เขาพยายามตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง แต่ทุกครั้งที่ขยับ มีแรงบางอย่างจากใต้น้ำดึงกลับลงไปลึกกว่าเดิม เสียงน้ำดังซ่า เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง ฟองอากาศผุดขึ้นจากพื้นน้ำ เป็นจังหวะช้าๆเหมือนการหายใจของใครบางคน เขาก้มลง ผิวน้ำสะท้อนภาพหน้าแม่อีกครั้ง แต่คราวนี้ใบหน้านั้นใกล้มาก ใกล้จนแทบสัมผัสได้ ริมฝีปากแม่ค่อยๆขยับ เสียงนั้นแผ่วเหมือนลมผ่านกระดูก ลูกทำไมไม่ปล่อย เขาสะดุ้ง ถอยหลังไปชนหินข้างฝั่ง แต่หินกลับเย็น เย็นเหมือนมือของแม่ เขามองรอบตัว ต้นไม้ริมฝั่งเริ่มเอนไหว เสียงใบไม้สั่นเหมือนเสียงกระซิบ คล้ายกับชื่อของเขาที่ถูกเรียกซ้ำไปมา แม่ไม่ไปไหน แม่อยู่ตรงนี้ เสียงนั้นดังขึ้นชัด ดังจากใต้ผิวน้ำและจากในหัวของเขาเอง เขากำมือแน่น น้ำตาไหลปนกับน้ำฝน แม่ ผมไม่ตั้งใจ แต่เสียงตอบกลับคือเสียงหัวเราะเบาๆ หัวเราะที่แผ่วจนเส้นผมลุกทั่วร่าง เขาก้มมองอีกครั้ง ผิวน้ำค่อยๆแยกออกเป็นวง และในความลึกนั้น ร่างแม่ค่อยๆลอยขึ้นมา ดวงตาเปิดกว้างไม่กระพริบ ริมฝีปากยิ้มแต่ยิ้มแปลก เหมือนทั้งอบอุ่น และเย้ยหยันในเวลาเดียวกัน เขาถอยหลังจนชนต้นไม้ใหญ่ เสียงฟ้าร้องดังสะเทือน ใบไม้หล่นกระจายทั่วพื้น แต่แม่ยังลอยอยู่ตรงนั้น นิ่ง เหมือนไม่สนใจสิ่งใดบนโลก แม่ เขาเรียกอีกครั้ง เสียงสั่นเหมือนจะขาดห่วง แม่ยื่นมือขึ้นมาช้าๆ มือที่ซีดขาวและเปียกชื้น ปลายนิ้วแม่เกือบแตะถึงหน้าเขา แต่ทันใดนั้น มีบางอย่างเย็นเฉียบแทรกเข้าที่ข้อมือ เขาก้มลงมอง เงาอีกเงาหนึ่ง มือที่ไม่ใช่ของแม่ มือของเด็ก เล็กและซีดเหมือนศพ นิ้วเย็นจนชา ดึงข้อมือเขาไว้แน่น และตามมาด้วยอีกมือ อีกมือ อีกมือ นับไม่ถ้วน เขากรีดร้อง แต่เสียงถูกกลืนในเสียงฝนที่เริ่มตกกระหน่ำ มือทั้งหมดลากเขาลงน้ำพร้อมกัน แรงมหาศาลจนร่างเขาเสียหลัก หัวกระแทกผิวน้ำอย่างแรง น้ำเย็นเฉียบแทรกเข้าปาก กลืนเข้าไปในปอด เขาดิ้นสุดแรงแต่ไม่มีอากาศให้หายใจ ภาพรอบตัวหมุนวน สีดำสีเทาและสีแดงเข้มจากเลือด แม่อยู่ตรงหน้า ยื่นมือมาอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แม่บอกแล้วอย่าทิ้งแม่ จากนั้นทุกอย่างก็เงียบ ไม่มีเสียงคลื่น ไม่มีเสียงลม มีเพียงเสียงหัวใจเขาที่เต้นช้าลง ช้าลง และในวินาทีสุดท้าย ก่อนทุกอย่างดับวูบ เขามองเห็นเงาของแม่กำลังอุ้มร่างเขาไว้ในอ้อมแขน ในแม่น้ำที่สงบ แต่เย็นจนไร้ชีวิต น้ำรอบตัวนิ่งสนิท เงียบจนเหมือนเวลาหยุด ไม่มีแม้แต่เสียงหัวใจของเขาเอง ในความมืดนั้น เขารู้สึกถึงสัมผัสนุ่มจากอ้อมแขนแม่ อุ่น แต่น่ากลัว กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยปนมากับกลิ่นดินเปียก แม่ค่อยๆก้มหน้า ผมยาวดำลูบปกหน้าเขาไว้ สายตานั้นยังอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่ในความอ่อนโยน กลับมีบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุก ริมฝีปากแม่ขยับ เสียงดังขึ้นในหัวเขาโดยไม่ต้องขยับปาก แม่ให้อภัย แต่ลูกต้องอยู่ด้วยกัน ร่างเขาถูกกอดแน่นขึ้น แรงกดจากร่างแม่ทำให้อกแน่น เหมือนถูกบีบด้วยหินหนัก เขาพยายามดิ้น แต่มือของแม่แน่นราวกับเหล็ก น้ำเย็นค่อยๆแทรกเข้าใต้ผิวหนัง ทุกครั้งที่พยายามหายใจ กลับมีเพียงน้ำที่ไหลเข้าสู่ปอด ในสายตาพร่าเลือน เขามองเห็นเงาอื่นๆเคลื่อนไหวอยู่รอบๆ เด็กเล็ก ผู้หญิงชายแก่ ทุกคนลอยอยู่ในน้ำ แต่ใบหน้ากลับเหมือนกันหมด เหมือนแม่ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว นับไม่ถ้วน อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เสียงนั้นแผ่วจนเหมือนมาจากในกระดูก เขาหมุนตัวหนี แต่ทุกครั้งที่มองไปทางอื่น เงาแม่กลับโผล่ขึ้นจากความมืด รอยยิ้มไม่เคยเปลี่ยน มือซีดๆเอื้อมมาจากทุกทิศ ดึงแขนดึงขา จนร่างเขาหมุนไปมาในน้ำเหมือนหุ่นเชิด สายตาเริ่มมืด แรงหายไป เขามองขึ้นสู่ผิวน้ำที่อยู่เหนือหัว เห็นเพียงแสงรางๆจากฟ้า ฝนยังตก แต่เสียงเหมือนมาจากที่ไกลมาก เขาเอื้อมมือขึ้น พยายามจะไปให้ถึงแสงนั้น แต่มีบางอย่างรัดรอบเอว เขาก้มลงดูเป็นผมยาวของแม่ พันแน่นเหมือนเถาวัลย์เขาใช้มือข้างหนึ่งพยายามแกะ แต่ผมกลับแน่นขึ้นทุกครั้งที่ขยับ เลือดซึมออกจากข้อมือ สีแดงไหลปนกับน้ำ แสงบนผิวน้ำเริ่มหรี่ลง เสียงหัวเราะเบาๆดังอีกครั้ง อย่าหนีแม่ ลูกต้องอยู่กับแม่ เขากรีดร้องใต้น้ำ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงฟองอากาศแตกเป็นจังหวะ เหมือนเสียงหัวเราะของใครบางคน แม่ค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ ริมฝีปากแม่สัมผัสหน้าผากเขาเบาๆ เย็นเฉียบจนชาไปทั้งตัว เขามองเข้าไปในดวงตาแม่ ในนั้นมีภาพของเขาเอง แต่เป็นเขาในตอนเด็ก ยิ้มกว้าง ในอ้อมแขนแม่ที่อบอุ่น แม่เสียงสุดท้ายในใจเขา ก่อนที่ทุกอย่างดับลง ฟ้าสาง น้ำในแม่น้ำกลับมาเงียบสงบ มีเพียงเสื้อผ้าขาดขาดลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ กลิ่นดินเปียกยังอวนอยู่ในอากาศ หญิงชราเดินผ่านมา หยุดมองแม่น้ำครู่หนึ่ง แล้วกระซิบเบาๆ ที่นี่ไม่มีใครกลับขึ้นมาได้เลย เธอก้มมองผิวน้ำ และในเงาสะท้อนนั้น มีใบหน้าอีกใบ หญิงคนหนึ่ง ที่ยิ้มช้าๆ พร้อมเสียงกระซิบจากใต้ผิวน้ำ ลูกกลับมาแล้ว หญิงชรายืนนิ่งอยู่ริมฝั่ง สายลมยามเช้าพัดผ่านผมสีขาวของเธอ แต่ลมหยุดนิ่งทันทีที่เธอก้าวเข้าใกล้น้ำ ผิวน้ำเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงปลาไม่มีเสียงคลื่น ราวกับแม่น้ำกำลังฟังอยู่ เธอหลุบตาลง มือสั่นน้อยๆก่อนยกขึ้นพนมเหนือหัว เจ้าพวกนี้ยังไม่ไปอีกหรือ เสียงของเธอแผ่วแต่เต็มไปด้วยความกลัว เธอมองเห็นบางสิ่งใต้ผิวน้ำ เงาเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนฝูงคนเดินในความมืด เธอถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นจากใต้น้ำ ป้า เห็นลูกแม่ไหม หญิงชราหยุดหายใจ เสียงนั้นชัดเจนเหมือนอยู่ข้างหู แต่รอบตัวกลับไม่มีใคร เธอมองไปที่ผิวน้ำอีกครั้ง ฟองอากาศผุดขึ้นทีละจุด ตามมาด้วยเงาร่างของหญิงคนหนึ่ง ผมยาวเปียกแนบหน้า ตาเบิกกว้าง ริมฝีปากยิ้มแต่ไม่มีชีวิต เจ้าอีกแล้ว หญิงชรากระซิบ แม่ที่ฆ่าลูก หรือลูกที่ฆ่าแม่ น้ำเริ่มไหวแรงขึ้น เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งดังปัก หยดน้ำกระเด็นใส่หน้าหญิงชรา เย็นจนเหมือนน้ำแข็ง เธอถอยหลังจะหนี แต่เท้ากลับสะดุดบางอย่าง เมื่อก้มลงดู เป็นตุ๊กตาไม้เล็กๆ ใบหน้าแตกร้าว และมีชื่ออนันต์สลักอยู่ตรงฐาน เธอจำได้ทันที ชื่อเด็กชายที่หายไปเมื่อเดือนก่อน เจ้าหน้าที่ค้นหาทั่วทั้งหมู่บ้าน แต่ไม่พบแม้แต่รอยเท้า หญิงชราก้มลงจะเก็บตุ๊กตา แต่ทันใดนั้น เงาน้ำสะท้อนใบหน้าเธอกลับมา แต่ในเงานั้น มีอีกใบหน้า ซ้อนอยู่ข้างหลังเธอ ใบหน้าของหญิงสาว ที่ยิ้มอยู่และค่อยๆเกื้อมือขึ้นมาจากเงา เธอก้าวถอย แต่ขากลับไม่ขยับ แรงเย็นบางอย่างจับข้อเท้าไว้แน่น เธอพยายามตะโกน แต่เสียงกลับหายไปในอากาศ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหม่น แม้แสงอาทิตย์ยามเช้า ก็เหมือนถูกดูดลงในแม่น้ำ ไม่อย่าแตะข้า เสียงของเธอสั่น แต่หญิงในน้ำกลับหัวเราะเบาๆ หัวเราะนั้นสะท้อนก้องอยู่ในหัว เธอล้มลงกับพื้น ผิวน้ำค่อยๆปั่นป่วน ราวกับมีคนมากมายกำลังคลานขึ้นมา มือซีดๆโผล่พ้นน้ำทีละมือ เกาะขอบหินไว้แน่น มือหนึ่งคว้าข้อเท้าเธอไว้ แรงดึงมหาศาลกระชากร่างเธอไปข้างหน้า เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ร่างถูกลากลงแม่น้ำในพริบตา เสียงน้ำซัดปิดปากทุกสิ่ง ผิวน้ำกลับมาเรียบสนิทอีกครั้ง เงียบ ราวกับไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นเลย มีเพียงตุ๊กตาไม้ ที่ลอยกลับขึ้นมา หมุนช้าๆตามกระแสน้ำ และเสียงกระซิบจากใต้น้ำ ดังเบาๆ เหมือนคำอวยพร อยู่ด้วยกันนะ ลมเช้าพัดอีกครั้ง กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นเน่าอ่อนๆ หมอกบางลอยขึ้นจากแม่น้ำ และในหมอกนั้น มีเงาร่างหญิงสาว อุ้มเด็กไว้ในอ้อมแขน ยืนอยู่ริมฝั่ง ยิ้ม ก่อนจะค่อยๆหายไปพร้อมสายหมอกนั้น แม่น้ำกลับมาสงบอีกครั้ง แสงแดดยามสายส่องสะท้อนบนผิวน้ำ ประกายระยิบระยับเหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เสียงนกร้องแผ่วในไกล กลิ่นหญ้าเปียกหลังฝนตกอบอวลทั่วฝั่ง แต่ในความเงียบนั้น ยังมีบางอย่างที่ไม่อาจเห็นด้วยตา ชาวบ้านเดินผ่านมา หยุดมองแม่น้ำสายนั้นด้วยสายตาหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก ทุกคนรู้ดี ว่าทุกครั้งที่มีคนลงน้ำ จะมีเสียงเรียก แผ่วๆลอยขึ้นมา ลูก กลับบ้านเถอะ ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเสียงของใคร แต่ทุกคนจำได้ดี เสียงนั้นเศร้าอ่อนโยนและหนาวเยือก เวลาผ่านไป แม่น้ำยังคงไหล ไม่มีใครกล้าสบตาผิวน้ำในยามค่ำ เพราะบางคืน จะมีเงาคนยืนอยู่กลางน้ำ มือหนึ่งอุ้มเด็กเล็ก อีกมือ โบกเบาๆราวกับเชิญใครบางคนให้เข้าใกล้ ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่า น้ำแม่รอ และว่ากันว่า ใครได้ยินเสียงเรียกนั้น จะไม่มีวันกลับขึ้นฝั่งอีกเลย